นั่งท่าอะไรเนี่ย
ฮัลโหลดิ
ท่าอะไรเนี่ย วันนี้อินดี้มาดู วันนี้อินดี้มาดูหนูคาปิบาร่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อินดี้มาดูหนูคาปิบาร่าค่ะ
ครับ หนูมาดูหนูยักษ์คาปิบาร่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วหนูรู้ไหมลูกหนูยักษ์คาปิบาร่าเขามาจากที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
หนูยักษ์คาปิบาร่าเขามาจากทวีปอเมริกาใต้นะครับ เขามาจากลุ่มน้ำอเมซอน แล้วหนูรู้ไหมเขาอยู่ในน้ำหรืออยู่บนบก
อยู่บนบก
เขาอยู่ทั้งในน้ำและบนบกครับ เขาไม่ขุดรูนะครับ เขาจะอยู่ในน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพฤติกรรมเขาเนี่ย เขาจะอยู่ในน้ำทั้งหมด กิน ผสมพันธุ์ ขับถ่ายนะครับ แล้วหนูรู้ไหมเขาออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่
เป็นตัว
เก่งมาก คาปิบาร่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เขาก็ออกลูกเป็นตัว การออกลูกของเขาครั้งหนึ่ง เขาจะออกตั้งแต่สองถึงแปดตัว เยอะไหม
เยอะค่ะ
อ่า แล้วหนูรู้ไหมว่า หนูยักษ์คาปิบาร่าเนี่ย เขาคลอดลูกมีสมมุติมีแห่อยู่ห้าตัวเนี่ย ความพิเศษของเขาเนี่ย ห้าตัวที่ออกลูกเนี่ย ลูกของทุกตัวเนี่ยจะสามารถกินนมของแม่ตัวที่หนึ่งถึงห้าได้เลย เขาจะช่วยกันเลี้ยงลูก เขามีแม่ตั้งห้าตัวเลยออกมาทีเดียว พิเศษไหม
พิเศษค่ะ หนูเป็นครอบครัวเหรอคะ
หนูยักษ์คาปิบาร่าเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่เป็นฝูงใหญ่ตามธรรมชาติ ก็จะมีอยู่ตั้งยี่สิบถึงสามสิบ สี่สิบ บางครั้งถ้าฝูงใหญ่จริงๆเนี่ยอาจจะถึงร้อยตัวก็ได้นะครับ เขาจะอาศัยอยู่แต่ตามลุ่มน้ำอเมซอน มีบางครั้งก็จะพบตาม บางครั้งเนี่ยเขาจะพบลามไปจนถึงรัฐฟลอริดานะครับ หนูยักษ์คาปิบาร่าเนี่ยเขาจะมีกัน เขาจะแบ่งเพศตอนตัวผู้เนี่ยอายุสองปี อ่า เขาจะดูตรงจมูกมันนะครับ ตัวผู้เขาต่อมตรงจมูกเขาจะเจริญเติบโตเมื่อเขาอายุสองปี เขาก็จะสามารถเริ่มผสมพันธุ์ได้
แล้วหนูมันกินอะไรคะ
แล้ว อ่า หนูยักษ์คาปิบาร่าเนี่ย เขาจะกินพืชน้ำเป็นหลักตามธรรมชาตินะครับ เขาจะกินหญ้ากินพืชน้ำ แต่บางครั้งในช่วงหน้าแล้งเนี่ย เขาก็จะขึ้นฝั่งมา เพราะว่าอาหารในน้ำมันไม่มีแล้ว เขาก็จะไปแทะเปลือกไม้ กินเนื้อไม้ กินยอดไม้นะครับ อ่ะ หนูรู้ไหมลูกว่าที่นี่สวนสัตว์ขอนแก่นเขามีขบวนพาเหรดคาปิบาร่า เขามีกี่รอบ รู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่า เขามีการจัดขบวนพาเหรดคาปิบาร่า เขามีอยู่สองรอบ รอบแรกคือสิบโมงเช้า รอบที่สองคือบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยเราจะไปเตรียมอาหารสำหรับจัดขบวนพาเหรดหนูยักษ์คาปิบาร่า ไปเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
โอเค เราเอาข้าวโพดกับแครอทใส่ถาดนะให้เขากินนะครับ เดี๋ยวเขาออกมาเขาจะได้กิน โอเคไหม
โอเคค่ะ
ครับ เอาใส่เลย หยิบใส่เลยครับ โอเค ใส่แครอทด้วยนะ
โอเคถาดนี้พอละเดี๋ยวเราไปใส่อีกถาดหนึ่งแป๊บนึง อ่ะพอใช้ได้ นิ้วมันใหญ่ นิ้วเรายาวไปหรือเปล่า
โหอย่ามัวแต่จับเล่นไป
โอเคเสร็จแล้ว
เออสิลูกน่ารักมาก ดูลูกมันน่ารักมาก เอา โอ้ ลูกอย่าและแย่งกันกินของอินดี้เถอะ มา ลุงจอร์จอันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นรูปปั้นนูนสูงนะครับ เป็นรูปปั้นเสมือนจริงของหนูยักษ์คาปิบาร่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอักษรอักษรเบลนะครับ หนูรู้ไหมเขาไว้ทำอะไรลูก
ไม่รู้ค่ะ
เขามีไว้ให้ผู้ด้อยโอกาสทางสายตาได้ดูได้สัมผัส อ่า ได้รู้จักหนูยักษ์คาปิบาร่าด้วยการสัมผัส จับดูว่าตัวนี้เป็นตัวแบบไหนลักษณะยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือบอกสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ สุดยอดไหม
สุดยอดค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะลุงจอร์จวันนี้อินดี้สนุกมากเลยค่ะ ไว้วันหลังอินดี้จะมาใหม่นะคะ
ครับ แล้วเราค่อยมาดูใหม่อีกทีนะ ลูกหนู
ค่ะ
มันจะโตไปกว่านี้ไหม โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อินดี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย